นะครับอันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ
โอ้ยจะทายเว้ยจะทายไว้เห็นหยัง
นะครับ
ลงใน YouTube พอปะ
บันนี้
ไปลงแล้วเสียหายอีกด้วยบัดนี้
บ่เสียครับมีแต่ผมสิได้เงินแล้วมันมีคนเบิ่ง
เกิดเราคิดดีกัน
ชิมเดี๋ยวซ่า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 โอ้ยเร็วโพดเอาไหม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 ตักไหมตักไหม
ปกติว่าใส่จาน ใส่ถ้วย
ไปเถอะ
เดี๋ยวรอพี่เลยครับเพราะว่าน้องเขามัน
มันดีกว่า
เร็ว ตอนปะ
ตอนเป็นไงเนี่ยครับ
บ่ใครแจ้งนะครับอ่ะ แซ่บปะ
โอ้ยสุดยอดละ
บ่รอด
โอ้มุมกล่องมาได้ครับเอาเอาไหมเอาไหมดู
แม่งแม่ง
มุมกล่องมาได้มาหันเอาตอนไหมดูเยี่ยมไหม
สุดยอดครับ
นะครับฝีมือในมือชนไปกินกับว่าแซ่บ
ว่าไง
ครับวันนี้พวกผมก็จะสดแล้วครับ สวยแล้วเพราะว่าผมมาทายอยู่นี่ผมก็ไม่ได้กินนะแล้วก็เมื่อที่จากผม แล้วก็มีอยู่เด็ดก้อยปลาครับสูตรพ่อ ครับสูตรพ่อ นะครับ ไหนคือพ่อครับเจ้าของน้องแดครับพ่อเราเป็นเจ้าของแดเลย เนี่ยนะครับพ่อเราบ่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก้อยปลาก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไง
ก้อยปลาครับก้อยปลา
ก้อยปลา อ่ะเยอะ โอเคครับผม
เอาเยอะ
โอ้อ่ะ
อืม
ยังว่านี่ใส่
ของแถว
เอาใส่ปลาไหลให้พ่ออ่ะผู้จับได้ครับ
สุดยอดนะ
ผู้หา
ผม อ่าค้นหาครับ
ผู้หาเลย
มันดีแตกบ่เนาะมัน
บอย
ครับค้นหาได้กินใส่ครับใส่ปลาไหลหรือใส่เอียนนะครับ พ่อกินโชว์ดู
เดี๋ยว
โอ้มันห่อนอยู่ว่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะครับวันนี้ที่เริ่มกินข้าวแล้วครับกะมันบ้านนะครับ
ไอ้วิ่งกินมาไหนลูก
ข้าวเหนียวนะครับ
กินวะ
นี่แม่ไม่กินข้าวไหมแม่
ข้าวเหนียวขวดยางงามครับด้วยฝีมือพ่อนะครับ
เอาแม่เรากินนี่
ฝีมือพ่อนะครับ เฮ็ดเองนะครับทำหน้า
ที่ไปหาซอยอีกเสีย
ไปหาไปเดี๋ยว
สลัดวางไหนออมซิมมาเลย
ออมชิมออมครับออมออมออม
ไหนไหน สุดสุด
สูตรบาน่าครับสูตรบาน่า
สุดไปแล้วเอ้ยมืดดิไปไป โอ้มืดครับมืดเอากินไปด้วยครับกินมืดๆนี่แหละโอ
ก็จะได้กินปวดข้างกับไตพอดี้
ย
สุดยอด
ก็จะกินได้เดียวปวดข้างกับไตเลย
ถ้าอร่อยยกสองนิ้ว เยี่ยม
ไอ้ขี้เลยครับไอ้ขี้
เอ้ยใครอยู่บ่ขึ้นนิ้วสี่
อย่างนี้วะ ว่าได้ไปยุติดา
เอ้ย ประชาธิปไตยยกไงประชาธิปไตย ยกโชว์สิประชาธิปไตยยกยังไง
ฮะ
ไม่มีใครทำ เจ้าธนาธรครับ
ลูกเสือสำรองเลย
หันมาหันมา
ฟ้องผมขึ้นธนาธรก็ได้ครับผมผมไม่ให้จับหรอก
หันมาหันมาหันมาดีๆ
เอาไปไหน
เอาชิดกันเออนั่นแหละครับนี่คือประชาธิปไตย นะครับธนาธรยังจะโอ้บ่ต้องยันครับ
นับความจำนี่เด้อ
มุกขี้ปลาเลยป่ะ
นี่ยังนี่
แม่น
มุกขี้ปลา
มุกขี้ปลากับก้อยปลาครับฝีมืออีพ่อครับนี่พ่อเจ้าของน้องแดครับโดยตรงเลย นะครับพื้นที่เราจักหมดครับผม นุ่มชนสิริชนนะครับฝากติดตามคลิปที่ไร้สาระและก็มีสาระนะครับหมู่หมั่วครับธรรมศาน้อยๆครับคน
น้อยๆ สาระน้อยๆ
นักกินเราแน่นะครับชิวๆแต่เป็นไปได้กับภาษีเราลดลงทั้งดีครับเราจะได้ถึง
มันมีสาระหลายก็
บอกว่าอย่าเอิ้นธนาธรมากินว่าอะไรอยู่เนี่ย
นะครับหอมปลาไหลนะครับสูตรนุ่มชน
มันต้องเอิ้นว่าหาดอกประยุทธ์
ครับผม ฝากติดตามนะครับครับว่าคลิปนี้แหละครับผมขอบคุณครับ